แนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักการดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สถานศึกษาต้องมีกระบวนการจัดการที่เป็นระบบ เพื่อดำเนินการวัดและประเมินผลให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ตรงตามความรู้ความสามารถที่แท้จริงของผู้เรียน รวมทั้งสามารถรองรับการประเมินภายในและการประเมินภายนอก สถานศึกษาจึงควรกำหนดหลักการดังนี้ 1. สถานศึกษารับผิดชอบการวัดและประเมินผลผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วม 2. มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนและตัดสินผลการเรียน 3. สอดคล้อง ครอบคลุม มาตรฐานตัวชี้วัด และจัดให้มีการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 4. การวัดและประเมินผลเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอน วัดผลด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย วัดได้อย่างรอบด้าน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเที่ยงตรง ยุติธรรม และเชื่อถือได้ 5. พิจารณาจากพัฒนาการของผู้เรียน ควบคู่ไปในกระบวนการเรียนการสอนตามความเหมาะสม 6. เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบผลการประเมิน 7. ให้มีการเทียบโอนผลการเรียนระหว่างสถานศึกษา และระหว่างรูปแบบการศึกษาแบบต่างๆ 8. ให้สถานศึกษาจัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษา และรับรองผลการเรียนของผู้เรียน องค์ประกอบของการวัดและประเมินผล หลักสูตรแกนกลาง กำหนดจุดหมายสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เป็นเป้าหมายและกรอบทิศทางในการพัฒนาผู้เรียน กำหนดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด กำหนดในสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ มีความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นการประเมินผลการเรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายวิชา บนพื้นฐานของตัวชี้วัดในรายวิชาพื้นฐาน และผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม เป็นการประเมินตามสภาพจริง ควบคู่ไปกับการใช้การทดสอบแบบต่างๆ อย่างสมดุล การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน เป็นการประเมินศักยภาพของผู้เรียนในการอ่าน เพื่อหาความรู้และประยุกต์ใช้นำเนื้อหาสาระที่ได้มาคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา แล้วถ่ายทอดความคิดนั้นด้วยการเขียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นการประเมินคุณลักษณะที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน อันเป็นคุณลักษณะที่สังคมต้องการในด้านคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งหลักสูตรแกนกลางได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 คุณลักษณะ การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นการประเมินการปฏิบัติกิจกรรม และผลงานของผู้เรียน และเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมตามเกณฑ์ที่กำหนด การประเมินทั้ง 4 ประเภท เป็นการประเมินดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเป็นการสรุปผลรายปี รายภาค เพื่อวินิจฉัยและใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเป็นการประเมินการเลื่อนชั้น ตลอดจนการจบการศึกษาในระดับต่างๆ เกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา การวัดและประเมินผลการเรียนรู้เพื่อตัดสินผลการเรียนของผู้เรียนมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. มีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด 2. ได้รับการประเมินทุกตัวชี้วัดและผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด 3. ได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชา 4. ได้รับการประเมินและมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การตัดสินผลการเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานใช้ระบบผ่านและไม่ผ่าน ตัดสินผ่านแต่ละรายวิชา50%จากนั้นจึงให้ระดับที่ผ่านเป็นระบบต่างๆตามที่สถานศึกษากำหนด ได้แก่ ระบบตัวเลข ระบบตัวอักษร ระบบร้อยละ หรือระบบที่ใช้คำสำคัญสะท้อนมาตรฐาน การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นการประเมินผ่านและไม่ผ่าน กรณีที่ผ่านให้ระดับผลการประเมินเป็น ดีเยี่ยม ดี และผ่าน การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ผลการประเมินเป็นผ่านและไม่ผ่าน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมี 3 ลักษณะคือ 1. กิจกรรมแนะแนว 2. กิจกรรมนักเรียนซึ่งประกอบไปด้วย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมชุมนุมหรือชมรม 3. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การเลื่อนชั้นเรียน เมื่อสิ้นปีการศึกษา ผู้เรียนจะได้รับการเลื่อนชั้น ซึ่งต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ผู้เรียนมีเวลาเรียนตลอดปีการศึกษาไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด 2. ผู้เรียนมีผลการประเมินผ่านทุกรายวิชาพื้นฐาน 3. ผู้เรียนมีผลการประเมินอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด การเรียนซ้ำชั้น กรณีที่ผู้เรียนไม่ผ่านรายวิชาจำนวนมาก และมีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหาต่อการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น ซึ่งสถานศึกษาอาจใช้ดุลพินิจให้เลื่อนชั้นได้ กรณีที่มีเวลาเรียนไม่ถึง80%อันเนื่องจากสาเหตุจำเป็น หรือผู้เรียนมีผลการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด แต่เห็นว่าสามารถสอนซ่อมเสริมได้ หรือผู้เรียนมีผลการประเมินรายวิชากลุ่มภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมอยู่ในระดับผ่าน ก่อนที่จะให้ผู้เรียนเรียนซ้ำชั้น สถานศึกษาควรแจ้งให้ผู้ปกครองและผู้เรียนทราบเหตุผลของการเรียนซ้ำชั้น เกณฑ์การจบการศึกษาระดับประถมศึกษา 1. ผู้เรียนเรียนรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด 2. มีผลการประเมินรายวิชาพื้นฐานผ่านเกณฑ์การประเมิน 3. ผ่านเกณฑ์การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน 4. ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5. ผ่านเกณฑ์การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
เกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษานะคะ การตัดสินผลการเรียนสำหรับระดับมัธยมศึกษา จะดูเรื่องที่ 1 ก็คือดูเวลาเรียนค่ะ เวลาเรียนตลอดภาคเรียนจะไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนในรายวิชานั้นๆนะคะ แล้วก็ได้รับการประเมินทุกตัวชี้วัดและทุกตัวชี้วัดจะต้องผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนด ต้องได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชา และผู้เรียนจะต้องมีการประเมินผ่านในการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ สำหรับการตัดสินให้คะแนนนะคะ ก็จะเป็นผ่านและไม่ผ่าน กรณีที่ผ่านจะใช้เป็นระบบตัวเลข 8 ระดับนะคะ ก็คือ 0 ไปจนถึง 4 นะ ก็มีความหมายตั้งแต่ต่ำกว่าเกณฑ์ไปจนถึงดีเยี่ยมนะคะ สำหรับกรณีที่ไม่สามารถประเมินอยู่ใน 8 ระดับได้ ก็จะมีมศ.กับรมศ.หมายถึงผู้เรียนไม่มีสิทธิ์เข้ารับการวัดผลปลายภาคเรียนนะคะ รหมายถึงรอการตัดสินแล้วก็ รอคือไม่สามารถดำเนินการตัดสินผลการเรียนได้นะคะ เกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จะมีการเกณฑ์การประเมินคล้ายกับระดับประถมก็คือ ผ่านและไม่ผ่านในกรณีที่ผ่านนะคะ ก็จะมีเป็นดีเยี่ยม ดี และก็ผ่านค่ะสำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะแตกต่างระหว่างกิจกรรมผู้เรียนมัธยมศึกษาตอนต้นกับมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้นก็จะเข้าเรียนกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมนักเรียนจะต้องเรียนลูกเสือหรือเนตรนารียุวกชาตินะคะ หรือผู้บำเพ็ญประโยชน์ และต้องควบคู่กับเรียนชุมนุม แล้วก็มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ แต่ถ้าเป็นมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะต้องเรียนแนะแนว กิจกรรมนักเรียน จะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าจะเป็นชุมนุม หรือ ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดรวมไปถึงนักศึกษาวิชาทหาร จะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างข้อ 2.1 กับ 2.2 นะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สำหรับเกณฑ์การตัดสินนะคะ ก็จะเป็นผ่านและไม่ผ่านค่ะ การเปลี่ยนแปลงผลการเรียนนะคะ กรณีที่นักเรียนได้0ก็สามารถสอบแก้ได้2ครั้ง หลังจากสอบแก้แล้วเกรดที่ได้ก็จะเป็นไม่เกินเกรด1นะคะ สำหรับการแก้รอ ก็จะเป็นตามสาเหตุเมื่อผู้เรียนแก้รอเสร็จส่งงานครบตามที่ขาดเรียบร้อยแล้วเกรดก็สามารถเป็นไปได้ตั้งแต่เกรด0ไปจนถึงเกรด4นะคะ สำหรับมศ จะแบ่งออกเป็น2กรณีด้วยกัน กรณีที่มีเวลาเรียนน้อยกว่า80%ก็จะต้องเป็นการเรียนซ่อมเสริมเพื่อให้เวลาเรียนครบนะคะ หรือว่าถ้าน้อยกว่า60%แล้วยังเป็นรายวิชาพื้นฐาน ก็จะให้เรียนซ้ำในรายวิชานั้นค่ะ และถ้าเป็นมผ.ก็คือจะต้องทำกิจกรรมในส่วนที่ผู้เรียนไม่ได้เข้าร่วม หรือทำกิจกรรมจนครบนั่นเองค่ะ เกณฑ์การจบหลักสูตรระหว่างมัธยมศึกษาตอนต้นกับมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะมีส่วนเหมือนและส่วนคล้ายกันนะคะสำหรับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้เรียนจะต้องเรียนรายวิชาพื้นฐาน 66 หน่วยกิต แล้วก็ต้องเรียนรายวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด มัธยมศึกษาตอนต้นจะต้องได้หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 77 หน่วยกิต ในรายวิชาพื้นฐาน แล้วก็ 66 หน่วยกิตในรายวิชาเพิ่มเติม จะต้องไม่น้อยกว่า 11 หน่วยกิตนะคะ สำหรับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้เรียนจะต้องเข้าเรียนวิชาพื้นฐาน 41 หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด มัธยมศึกษาตอนปลายจะต้องได้หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 77 หน่วยกิต เป็นรายวิชาพื้นฐาน 41 หน่วยกิต เป็นรายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 36 หน่วยกิตค่ะ ส่วนการประเมินที่เหมือนกันทั้งมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ นั่นก็คือการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ผ่านค่ะ การเทียบโอนผลการเรียนนะคะ การเทียบโอนผลการเรียนสามารถดำเนินการได้ดังนี้ค่ะ พิจารณาหลักฐานที่แสดงถึงความรู้ความสามารถของผู้เรียน พิจารณาความรู้ความสามารถโดยการทดสอบด้วยวิธีต่างๆที่หลากหลาย พิจารณาความสามารถในการปฏิบัติจริง สำหรับแนวทางในการโอนผลการเรียนนะคะ สถานศึกษาจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการ 3-5 คนนะคะ โดยดูอะไรบ้าง กรณีที่ผู้โอนมาจากหลักสูตรอื่นนะคะ ก็จะดูเนื้อหาสอดคล้องกันไม่น้อยกว่า60%ของการเทียบโอน กรณีที่ผู้โอนเอาทักษะความรู้ประสบการณ์ให้พิจารณาจากหลักฐาน ให้มีการประเมินด้วยเครื่องมือที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ให้ระดับผลการเรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรที่รับโอนมา และกรณีที่ 3 ก็จะเป็นการโอนนักเรียนที่เข้า ร่วมโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ก็จะดำเนินการตามประกาศกระทรวงค่ะ การรายงานผลการเรียนเรามาดูนะคะว่าทำไมต้องรายงานผลการเรียน จุดมุ่งหมายของการรายงานผลการเรียนเพื่อทราบความก้าวหน้าของผู้เรียน รู้ว่าชอบอะไรจะต้องปรับปรุงอะไรวางแผนการ เรียนในปีการศึกษาหน้าอย่างไรนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเอกสารหลักฐานทางการศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดประกอบการดำเนินการตามนโยบายนะคะ อันที่2ค่ะ ข้อมูลในการรายงานผล ข้อมูลในแบบรายงานผลก็จะเป็นข้อมูลระดับชั้นเรียน เวลาเรียน พฤติกรรมนักเรียนเป็นอย่างไร คะแนน 8 กลุ่มสาระเป็นอย่างไร การประเมินระดับชาติ ระดับเขตพื้นที่เป็นอย่างไร แล้วก็พัฒนาการอื่นๆของนักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะของข้อมูลสำหรับการรายงานนะคะ ก็จะเป็น ออกจะมีหลายประเภทตามที่สถานศึกษากำหนดนะคะ สามารถเลือกรูปแบบได้หลากหลายให้เหมาะกับวิธีรายงาน แล้วก็สอดคล้องกับระดับการเรียนนะคะ โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของการรายงาน แล้วก็การนำข้อมูล มาปรับใช้ค่ะ เป้าหมายของการรายงานก็จะประกอบไปด้วยผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่อ การรายงานผลนะคะ ทั้งผู้ปกครองทั้งชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนก็นำรายงานเพื่อไปพัฒนาตนเอง ครูผู้สอนเองก็เอารายงานเพื่อมาปรับวิธีสอนนะคะ กรรมการสถานศึกษาก็จะได้ทราบว่านักเรียนมีพัฒนาการอย่างไร แล้วก็จะได้วางแผนร่วมกับสถานศึกษาจัดการศึกษาในปีการศึกษาหน้าต่อไปนะคะ วิธีการรายงานค่ะ วิธีการรายงานก็จะแบ่งออกเป็นการรายงานหลักฐานเอกสารทางการศึกษาก็คือปพ.1 ไปจนถึงปพ.3 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบันทึกผลการเรียนรายวิชา แบบรายงานประจำตัวนักเรียนรวมไปถึงใบรับรองผลการเรียนแล้วก็ระเบียนสะสมนะคะ ต่อไปจะเป็นการรายงานแบบคุณภาพการศึกษาให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ ไม่ว่าจะเป็นรายงานประจำปี จุลสาร จดหมายส่วนตัว หรือว่าการที่ไปพบผู้ปกครอง ที่บ้านนะคะ แล้วก็การให้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ของสถานศึกษาค่ะ การกำหนดระยะเวลาในการรายงาน สถานศึกษานะคะ จะต้องมีความยืดหยุ่นแต่เน้นว่า เร็วเที่ยงตรง เมื่อสิ้นสุดการประเมินก็อยากจะรายงานให้เร็วที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพในการนำข้อมูลไปใช้ให้มากที่สุดค่ะ